เฮามาเกี่ยมขุมไว้เนาะ หาเศษไม้เศษหยัง ลงไปใส่ขุมไว้พี่น้อง ขุดลงกับวางซาวเส้นเนี่ยเลิกๆเฮาก็เก็บไม้ลงไม้ตายเนาะ เก็บลงไปให้ปวกกิน ไม้สะโละคอแคะไม้หยังก็เฮาก็เก็บลงไปใส่ไม้ตาย เดินบ้านเดินเฮือนเนาะ เก็บลงไปใส่ การขาวการหยังตาย ดีกว่าปะเสลิงเครื่องเคียง เก็บลงไปใส่ กาบข้าวหยัง เก็บลงไป ปวกมันมากินบัดนี้ มากินแล้วก็เฮาเอาเสื้อมาโฮดใส่บัดนี้ เสื้อเฮามักไว้ หลังจากสามวันแล้วไปไขเบิ่งไขเบิ่งแล้วเฮาดื่มน้ำเนาะมักไปต่ออีกเจ็ดวัน เราจึงมาใส่มาโฮดมัน เอาให้มาเตรียมคุมไว้ท่า ให้ปวกกิน ให้ปวกกินฟืนไว้ แล้วก็ถมเนาะ หลายคุ้มเลยเห็ดคุ้มน้อยๆก็ได้พี่น้องเลย <coughs> คุ้มใหญ่เนาะขุดลงก็ซาวเซนนี่แหละขุดลงก็บ่ลึก เกาเศษไม้เศษหยังมากองใส่ คุ้มน้อยๆดิเป็นคุ้มแบบ จะได้ห่มไม้เนาะห่มม่วงห่มหยังห่มไงหยังก็แล้วแต่ ขุดลงไปก็พอเฮือนปวกตัวนี้ดิปวก ก็พอดีเลยเนาะเอาเศษไม้ใบ ไม้ใบหยังเอาลงไปใส่ ลงไปใส่ บัดนี้ปวกมันก็กิน เป็นเฮือนเป็นหยังอยู่นี่บัดนี้แหละเฮาเฮ็ดเสื้อแล้วแหละครบเจ็ดวันแล้วเราก็มาใส่มาหดเนาะ มันจะกินอยู่นี่ปวกเสื้อมันจะแผ่ขยายอยู่นี่ก็ออกบริเวณแถวนี้เนาะ เอาใส่ ไม้ใหม่ลงไปใส่ ดีกว่าจูดถิ่มเนาะเอามาปลูกปวกไว้กิน เฮาเห็นเพื่อนปวกไว้บัดนี้เฮาจึงเอาเสื้อมันมาหดเนาะ เห็ดปวก มันหดแล้วสิให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ ครบสามมื้อเลยพี่น้องสิมาไขเสื้อเห็ดที่มักไว้สามมื้อแล้วให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เจ้า เป็นดอกเลยพี่น้อง เป็นดอกเลย สามถังเลย เป็นดอกเลย มีเสื้อมีหยังมันป้าขยายขนาดเลย นี่ทั้งนี้ก็ได้ คัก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  ครบสามมื้อเฮามาไขเบิ่งเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็เอาน้ำใส่เนาะ เอาน้ำใส่ น้ำปับน้ำมันสางได้พี่น้องเลยบ่แม่นน้ำประปาในน้ำสางน้ำเอาขึ้นมาจากสาง เบิ่งดูของมันเป็นดอก สปอขยายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เอาน้ำใส่บัดนี้เนาะ เติมน้ำ จนอยากเต็มถังพุ่นแหละ เฮาใส่เบิดกูถังเนาะหลังจากนั้นเฮาก็มักไว้ต่อไปอีกเจ็ดวัน หลังจากเจ็ดวันแล้วเฮาจึงมาไขเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อเฮาจึงเอาไปนำใส่ได้เนาะ ในสามถังเห็ดพร้อมกันในสามถังเห็ดมื้อนั้น งามขนาดพี่น้องนี่เบิ่งดูนี่สปอมัน นี่ เป็นดอกเห็ดเลย งามงามงาม หลังจากเจ็ดมื้อเลยสิมาไขต่อเด้อพี่น้องเด้อ มักเสื้อเห็ดปวกครบเจ็ดวันอีกแล้วสิมาไขเบิ่งอีกแล้ว พี่น้องเอ้ยสิปลูกแล้วบัดนี้ นี่ เสื้อเจ็ดวันอันนี้ หลังจากเราเติมน้ำสามวันเลยเกือบจะเต็มถังแล้วเราเติมเสื้อมัน ขยายสุดยอดเลย ก่อนเราสิไปปลูกเราค้นซะก่อน เนาะเอาไม้ลงไปค้นเอาลงลึกๆค้นค้นมันถั่ว คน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  เราค้นให้เสื้อมันขยายถั่วซะก่อนเนาะเราจึงเอาไปหดไปปลูก คนไปแห้งๆ ถึงก้นมันบ่ไม่อะ คนคน มึงดูหอมหอมคือเหล้านี่กินมัน พอแล้วมาต้องบ่เนี่ย ต้องเอาสิไปหดดิ เอาเอาตักตักเอานี่นี่อ้าตัวงามขนาด ยับลง แล้วมาต้องเนาะ ตองเจ้าปวกว่ามันลงไปนึง งามขนาดเลย หอม หอมคือเหล้า เอาเจ้าย่อได้บ่ ย่อมาถอกกัน อ่ะ ตกลง ปรุงเออปรุงแล้วถอก เอ้ยเก่ง ตกลงมันจะเบิดน้ำมาเลยเหรอ โอ้ เอ้ยย่อขึ้น เสือมัน เอาตองเจ้าปวกว่ามันลงไปแล้วก็ไปหดเนาะ ถอกใส่ถังขึ้น ขอ มาแล้วเราก็มักต่อบ่ได้ทิ่มได้ขี้ปวกนี่ก็ได้มักต่อเฮาน้ำตาลใส่คือเก่าแหละก็มักต่อไปอีก พี่น้องเอ้ย นี่ดิ อ้างามอีหลี แล้วก็ตักใส่บัวบัดนี้ ตักใส่บัว ไปหดแหละ อ้างามอีหลีเสือมัน ถมเบิดแล้วพี่น้องถมเบิดแล้ว หลังจากถมแล้วข้อยก็เอาใบไม้มาปกเนาะ ใบไม้มาปกใส่ นี่หลายเติบ เนาะ แล้วข้อยก็หดตื่มอีกเอาเสื่อมาหดตื่มอีกเนาะบนคุ้มที่เราปกนะ เนาะ เอาเสื่อมาหดใส่ เวลาปวกกินนะเนาะเสื่อมันจะขยายต่อไป ลองเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกเห็ดปวก ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อคัน มักได้ใดชอบได้ใดก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ มาหดใส่หดใส่ สบายดีพี่น้องสบายดี